ผู้ชายจะไม่ยอมสยบคุณ ถ้าในครอบครัวเขารู้สึกว่าคุณต้องพึ่งพาเขาทุกอย่างครับ เราต้องพึ่งพาเขา 100% ครับ เขาจะมองว่าเราด้อยและต่ำกว่า เมื่อไหร่ก็ตามแต่ผู้ชายมองว่าผู้หญิงด้อยและต่ำกว่า เขาจะไม่มองเราที่ความเซ็กซี่ครับ แต่เขาจะมองหาแต่ความผิด ของคุณครับ สมมติคุณมี10เรื่องครับ วันนี้ที่ลงมือทำนู่นนี่นั่นต่างๆ คุณทำดีมา9เรื่องครับ แต่เขาจะมองที่คุณทำแย่เพียงแค่เรื่องเดียวครับ หรือเขาจะมองสิ่งที่คุณผิดพลาดเพียงแค่เรื่องเดียวครับผู้ความเห็นคอมเมนต์แวบๆนะครับ เขาถามว่า คนหมดใจเนี่ย จะสามารถใช้เทคนิคได้เหรอ คุณรู้ไหมครับ เวลาคนหมดใจจากคุณเนี่ย มันเป็นเพราะคนไม่เห็นคุณค่าในตัวของเรา สาเหตุที่คนไม่เห็นคุณค่าในตัวของเรา เพราะคุณไม่เคย present คุณค่าของตัวเองออกมาครับ สิ่งที่คนส่วนใหญ่ผู้หญิงส่วนใหญ่ทำคืออะไรครับ ไล่ตามผู้ชาย เอาออกเอาใจผู้ชาย ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะครับ แต่ทุกอย่างมันควรที่จะรู้จักเวลา รู้จักไทม์ไลน์รู้จักจังหวะ จังหวะไหนควรทำอะไร จังหวะไหนไม่ควรทำอะไรครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าในครอบครัวผู้ชายรู้สึกว่าคุณต้องพึ่งพาเขา 100% เขาจะไม่มองคุณที่ความเซ็กซี่แล้ว เขาจะมองว่าคุณเป็นทาส นะครับ